Subscribe.
แล้วผ่านแล้วโอ้โห หัวใจจะวาย
เอาหนีเหรอ อย่าบอกว่าหนีไหม
ไม่ใช่แล้ว
คุณครับนี่มันคืออะไรครับ
อืม
คุณคุณดูจอผมหน่อยครับ
ผมไม่เห็นครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมไม่เห็นผมไม่เห็น
มันเป็นโค้ดอะไรก็ไม่รู้โอ้มาแล้วมาแล้วต้องวิ่งนะต้องต้องวิ่งกันหน่อย
ไอ้ ว่าแล้ววิ่งวิ่งวิ่งสไตล์ไอ้ Mimic
ตูวอด
โอ้
อืม
ไปส่ง
ฟันสวยมากครับท่าน ฟันสวยมากครับท่าน
ไปเร็วไปเร็ว
เอาผมตาย
ไม่ตายผมไม่ตายผมรอดผมรอด
<laughs> ผมหันทางผิดเมื่อกี้ เดี๋ยวครับพี่นัท ถ้าคุณผ่าน ผมก็จะผ่าน
เออ อะไรวะ
เอาผมตาย
เอ้า เนี่ยผมวิ่งมาผิดทางเลยครับ
ใช่
ตายครับต้องวิ่งใหม่วิ่งใหม่วิ่งใหม่
ไม่เป็นไรวิ่งไหววิ่งไหว เดี๋ยวเปิดขอเพิ่มแสงนิดนึงครับ ผมเพิ่มแสงหน่อย สู้ๆครับ
โอ้ยมันดักอ่ะถ้าผมทำไงอ่ะ
ใช่ครับผมผมก็ตายตายมันดักเพราะมันดักนะ
ผมไปทางไหนอ่ะ
เหลือแค่ไอ้แล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังครับระวัง
เอาวิ่งเข้าผิดกองเลย
ไปทางขวาครับซิม
ผมเข้าข้อผิดเลย
อ๋ออ๋อถ้าไปทางมันโอเคด้วย
โอ้ยมันยากอะไรขนาดนี้วะ
ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว
อู้ต่อไปเอ็กตีกูจะเล่นยะเล่นเล่นผ่านยังไงครับ
จริงครับ พยายามหาทางดีๆครับหาทางดีๆเฮ้ยมันดักอ่ะ
โอ้ยผมก็ตายผมโดนมันดักครับ
อะไรอ่ะ
คุณมันต้องคุณต้องแบบคุณต้องแบบ
เล่นเมื่อผมอยู่ดีๆมันทะลุทะลุขึ้นมาฆ่าผมเลยครับ
เอาแล้วแล้วไปทางไหนวะทางนี้ไปทางไหนวะตอนหินหินตกนี่เราต้องไปทางไหนครับ
เออ
ผมไปผิดตอนหินตกนั่นทุกทีเลย
อ๋อถ้ามันว่ามาด้านหน้าให้เราวิ่งกลับครับ ตาย
คุณต้องเลี้ยวซ้ายอย่างรวดเร็วเลยครับ
ลองดูดิว่ามันว่ามันมีอะไรแอบไหม
ไม่ตายอยู่แล้ว
อ๋อวิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
ใช่ผมว่าต้องต้องต้อง
โอเคผ่านแล้ว เรื่องเรื่องวิ่งเขา carry ครับ
โอ้โอ้
เออมันต้องหันอ๋อมันต้องมันต้องหันกลับตอนตอนที่พี่แกวาร์ปมา
เนี่ยครับ
ที่สัตว์ใกล้ ต้องวิ่งกลับ
เกือบได้เกือบได้เมื่อกี้เกือบได้ต้องกด control เลยผมไม่ถนัด control เลย
อ้ายแล้วมันโอ้ยไวเกินผมหันไม่ทัน
ผมตายตรงตอนเลี้ยวประจำเลยพอจะเลี้ยวแล้วโดนแล้วโดนแล้วมันโผล่มาพอดีอะ
เลี้ยวซ้ายแบบเร็วนะครับไม่ยากครับตรงนี้ไม่ยาก วิ่งกลับเลยครับไอ้น้อง
คือคือมันบินมาด้านบนอ่ะไม่ใช่มันมันอันนั้นมาด้านบนอ่ะต้องระวังมาก
มองไม่เห็นเมื่อกี้พอหันเลี้ยวแล้วแล้วแล้วมัน
คอนโทรลครับ
เฮ้ยติดไม่ได้เอ้าเอ้า
ติดติด ติดประตู
<laughs>
เนี่ยครับข้อเสียของการ ของของการอ้วนมากเกินไปอะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ถอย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 เอาไม่ต้องไม่ต้องถอยไม่ต้อง
เอาถอยทำไมอ่ะ
ขวาครับขวามันมีทางอยู่โอ้ my god
ใช่เหรอครับ ไม่เห็น
ไอ้เหี้ยกูเมื่อไหร่จะผ่าน
แบบนี้ยากเกิน
เลื่อนไม่ดี
เอากู ติดหินตาย
มาอยู่หลังเราผมเลยมาอยู่หลังผมเลย
เดี๋ยวผมดูน้องอ้วน
อะไรวะ
ไม่ก็ตอนตอนตอนผมเลี้ยวตอนตอนผมเดินเลี้ยวซ้ายอยู่ดีๆผมก็ตายผมสงสัยเพราะอะไรครับ หรือว่าน่าจะช้าเกินไปอะ
อ๋อคือมันมีหลายทางให้เลือกไปครับคุณนัท
เออใช่ครับน่าจะเพราะอย่างนั้นนะผมน่าจะเลือกผิดทางแล้วก็ตายอะ
เออที่
ดูซิมซีเรียสหมดแล้วตอนนี้
ไปทางไหนครับเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ไปทางไหน
ขวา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 
ขวาเหรอ
นั่นครับนั่นเห็นไหมโอเคสวยขวาอีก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 
เอ้า โอ้โหเกมไอ้เหี้ย
มัน แล้วมันมืดอะแล้วมันมืดผมมองอะไรไม่เห็นเลย
เออมันมืดที่เกมเป็นเอาคุณคุณยังไม่ทันได้เดินเลยมันจะเร็วไปไหนอะผมไม่เข้าใจอะ มันจะเร็วไปไหนครับ
ลองครับลองดูครับลองดูเราต้องได้ครับเราต้องได้ครับ
ตอนนี้ดูน้องป้องเล่นก่อน น้องป้องติดติด
ว้า
น้องป้องหลง
พวกคุณตายกันสองคนบ่อยมากเลยครับผมไม่เห็นพวกคุณรอด
ยากจังวะ
นี่ครับผมและคุณป้องชอบเดินผิดทางครับ
ผมรอดอยู่คนเดียวแล้วมันแล้วมันน่าเศร้าเหรอครับ โอ้โห
ไม่เป็นไรครับสู้ๆครับผมเชื่อตัวคุณครับ เรื่องเรื่องวิ่งผมให้คุณอยู่อันดับหนึ่งครับ
วิ่งทางขวาเดี๋ยววิ่งทางขวาผมค่อยต้องต้องแกะรอยไปเรื่อยๆครับ
Hand down one of the ยาก mode of of mode เลย
เนี่ย
โคตรยาก
จริง
แล้วไหนอะวิ่งทางไหนอะ แล้วมันอ้อวิ่งทางซ้าย โอ้ ยากใช่ไหม
<laughs>
รอดกันไหมครับรอดกันไหมครับ
รอด รอดอยู่รอดอยู่ ไม่รอด ผมงง movement ของมันอ่ะ ยังไงวะ ขวาเลยอ๋อโอเค สวย
พีม
สวยงามครับคุณนัทคุณนัทจะผ่านนะครับ
ไปทางไหน
ถอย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  ได้ไหม
ถอยไม่ทันอ่ะมันฆ่าก่อนนะ
โอ้นี่ไงประตู
ไอ้ มันมันมันถอยมันถอยแล้วมันมันฆ่าผมเลยนะผมสงสัยว่ามัน
ผมรอดครับผมรอดเดี๋ยวเดี๋ยว
มันมันไม่ใช่ถอยครับมันต้องเดินมันต้องด้านด้านหน้าไปทางซ้ายหรือขวาครับเพราะว่าผมถอยแล้วผมตายครับ
นานจัดเลย
โอเคครับ โอเค
อ๋อซ้ายเนี่ยซ้ายซ้ายซ้าย
เฮ้ย คุณซีมาไกลมาก
ใช่ครับ
เอาโดนโดนดัก มันไกล
นอ
ไอ้
โคตรๆเลยครับนี่ผมรู้สึกว่ามันวิ่งไกลกว่าปกตินะ
นี่กูเล่นเล่น extreme ไหมเนี่ย
<laughs> จริง
ใช่ไหม เกมสปอร์ต
แม่งเล่นได้แม่มันจะกระดาษไหนวะ ติดฟัก อ๋อ คือถ้ามัน
ติด ติดแต่เกือบตายติดประตู
ถ้ามันมาด้านหน้าเราเราเราต้องถอยอยู่ดีครับคุณนัทเพราะว่าผมผมไม่ตายครับเมื่อกี้ แน่ถอย เอ้ย
ตู มาดูกันว่าเราจะนั่งเล่นตรงนี้กันกี่ชั่วโมงครับ
<laughs> มันใกล้แล้วแหละ
แล้วนี่ผม ผมไปที่ไกลแล้วผมไปได้น้องอ้วนจริงจังแล้วตอนนี้จริงจังหมดแล้ว
ครับเราไปได้ไกลขึ้นเยอะครับเมื่อกี้ ปกติแม่งตายจุดเดิมๆครับ
ต้องไปไหนอ่ะ แล้วผมไม่รู้ว่าต้องไปที่ที่ไหนครับ
เออตรงผมก็ติดมันตรงตรงเดียวที่ที่เดียวคุณซิมครับ
หาทางไปไม่ถูกไม่ถูกครับ
เออแล้วแปลว่าครั้งแรกแปลว่ามีครั้งหนึ่งฟุกใช่ไหมครับ
เอ้าโดน คุณนั่นรอดอยู่เหรอคุณนั่น อยู่ไวเกิน เดี๋ยวคุณนั่นวิ่งกลับเลยครับเดี๋ยวคุณนั่นวิ่งกลับเลยพอเห็นหินตกวิ่งกลับเลยครับ ไปทางซ้ายสวยครับคุณนั่น พักมือก่อนสวยนะ
อ๋อคือถ้าพี่แกมาหน้าเราเราหันหลังกลับเลย
ใช่ครับ เลี้ยวขวาครับขวาครับขวาครับคุณนัท
ติดอ๋อขวาทาง
ไม่ทันไม่ใช่ทางนั้นครับ
ขวาอ๋อทางขวานั้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับโอเคครับ ตอนนี้แกะแกะขึ้น
เอาแล้วเขาก็
ผมมาอย่างไกลแต่ก็ก็ตาย แต่พอพอพอรู้ที่แกพอรู้ที่แกพอรู้ที่แก
ติด ผมไปเล่นไปเล่นไนท์แมร์ผมผ่านแน่นอนครับรวดเดียวครับ
ฮะ
ตอนนี้ชินแล้วครับ เกมนี้
no
ทำหัวไม่ได้เลย
โอ้ย เซฟกูใช่ไหม
ไกลไกลโอ้ผมมาโคตรไกลเลยผมมาโคตรไกลเลย
เอาเลยครับ
มาว่าทางไหนวะ
ขวาขวาขวาสวยสวยสวยซ้าย
เอ้า ลงผิดทางไหม
เอาไปเลย
เมื่อกี้ผมมาโคตรไกลเลยผมเกือบผ่านแล้ว
เฮ้ย ผิดทางเหรอมันโดนมันดักอะครับเมื่อกี้
ผมก็โดนดักเหมือนกันผมไปซ้ายโดนดักหรือว่าต้องไปขวาโอเคต้องไปขวา
ผมไปถูกทางแล้วไม่ผมไปถูกทางแล้ว
โอ้ยผมตาย
เอ้าตาย วัดต่อเลยครับ
เดี๋ยว
สู้ครับคุณนัท ถอยหลังครับ สู้ครับคุณนัท
โอ้ ติด
ฮะ คุณซิมลองไปซ้ายเดี๋ยวครับพอพอพอมันมีไอ้ที่มันเหมือนสีลายสักอย่างมันลงมาซิมลองไปซ้ายดูครับ
ขวาครับคุณนัทขวาครับ
คนนั้นไปขวาก่อน
ขวาครับขวาครับ
พอเจอ ไอซีอาร์นี้ใช่สวย
ซ้ายครับซ้ายครับ
ซ้าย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  ตรงตรงตรง
ตรงนี้ต้องไปขวาไหม
ขวาครับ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 
ขวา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 
ขวาไหม
ซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับ
ซ้าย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 นั่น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 
ซ้ายครับ
เอามองไม่เห็น
เอาแล้ว
โอ้ no
ไป
คุณมองคุณเดินชน
แล้วเมื่อกี้ไปทางไหนอะมองไม่เห็นนะ
ไปตรงครับมันมีรูมีมันมีรู
มันมีทางเลยครับเมื่อกี้ เสียดายคุณนัทเมด
มีรูอยู่ครับ
มันมืดโอเคไม่เป็นไรตอนนี้รู้แล้วรู้แล้ว
ไปครับไปครับคุณนัท
ทำไมป้องเดี๋ยวดูป้องบ้างดูแต่แต่ Simsimi ไม่ ดูแต่ Simsimi ไม่ค่อยดูป้องเลยอันนี้ดูป้องเล่นบ้าง ป้องตรงครับตรง
ติด
เดี๋ยวติด ป้อง กำลังหันกำลังหันครับกำลังหันแล้วก็ไปซ้ายก็ไปซ้าย นะครับไปทางซ้ายไปทางซ้ายแล้วก็ย่องย่องครับย่องกด
นี่หินติด
control ย่อง control control ครับ วิ่งต่อวิ่งต่อ เราเราโอเคป้องตาย
อืม ตรงแล้ว ขวาเออนั่น
Control คุณซิมจะผ่านไหมมาดูกัน
มันฟิลซิ่งมาก ขวาครับ
คุณซิมจะผ่านไหมมาดูกัน
ซ้าย
กูลุ้นลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย
มองผมไปไหนไง
เข้าเข้าเข้ารูนี้แล้วคุณนะ
เนี่ยเนี่ยตอนเมื่อกี้มองไม่เห็นนะโอเคผ่านแล้ว
เข้าเข้าไหนประตูเหรอเข้า
มันต้องไปซ้ายมันอ๋อมันต้องไปซ้ายตรงนั้น
มองไม่เห็น โดน ใช่ครับ เกมอิเทอร์ริเบิล
พยายามอย่าวิ่งติดอะไรครับ
นี้ทำให้ผมจริงจังมาก
เกมแต่เหี้ย
อะไรอ่ะ hard carry ครับ ขวาครับขวาครับขวาขวาขวาคุณนัทขวา
เอ้าไม่ทันไม่ทัน
มันไวมันมันจี้ตูด
โอ้ตรงไหนวะ
มันไว
เลย
มันไวมากเลยเดี๋ยวไม่เป็นไร
ยากเกินนี่คนทำเกมผมต้องด่าคนทำเกมแล้ว
เว Subway Surfers
<laughs>
ตึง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  คุณเล่น Nightmare คุณเล่นเยติยากกว่าหรือไอ้นี่ยากกว่าเนี่ย
ไอ้นี่อะกูแพนดาวเลยครับ
ผมติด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 ไอ้เกือบตาย ไอ้ตรงสไลด์นี่โคตรทุเรศเลยชอบติดนะ
โคตรทุเรศ โอ้ยไม่ทัน ถ้าผมจะ keep distance ยังไงพี่แกวิ่งไวอ่ะ เอาเลยครับคุณซิมครับ
ที่วิ่งไม่ทัน
ไม่มีช่องว่างครับผีตัวนี้
ไอ้ตรงไอ้ตรงเลี้ยวตรงเลี้ยวขวาผมวิ่งเลี้ยวขวาแล้ว
ไม่ให้ช่องว่างเรา
เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
แต่มันวิ่งไม่ทันมันเร็วมากเลย
เลี้ยวซ้าย โอ้
เดี๋ยวคุณน้องอ้วนน่าจะผ่านแล้วเลี้ยวซ้ายน้องน้องอ้วนน่าจะผ่านแล้ว
เขาโดนบังหินบังกูนะ มันมีการโดนก็หินตกมาบังผมเมื่อกี้โคตรควยเลย
แต่ว่าคุณซิมต้องถอยครับ ใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ไม่ใช่ครับหินมันตกมาปิดทางไปครับมันไปทางไปได้ครับผมจำได้ตรงนั้นแล้วหินมันตกมา
ใช่ครับ
พัก
ของเฮิร์ต
ไปเลย
ผจญภัยในนครวัด
<laughs> กับหอมดำดินเลย
วิ่งไม่ทันไอ้ไอ้ตรงหินไอ้ตรงถล่มมาผมวิ่งไม่ทันครับ
อะไรวะ
คุณคุณเมื่อกี้ถ้าคุณเห็นจอผมไม่ได้เป็นเหี้ยอะไรมันวิ่งไม่ทันนะ
คือผีมันไล่ไล่ไวไป
ไอ้ตรงมันโผล่มาแล้วก็หินถล่ม
นี่ตรงนั้น
เอาเร็วเร็วเลยเฮ้ยคุณซิมจะหลุดแล้ว
ตรงนี้ทางปิดทางปิด
เนี่ยมันเนี่ยมันติด
ไอ้หินมันตกมาปิดทางครับคุณนะหินมันตกมาปิดทางครับ แล้วก็เดินกลับมันก็เดินกลับไม่ได้
เออ มาดูกันว่าความความอดทนผมจะมีเท่าไหร่ครับ
<laughs>
อ๋อ ไปเลยครับคุณนัท
ผมนึกถึงการเล่น Subway Surfers เลยครับ
ตอนนี้กล้ามขึ้น
คิ้วกล้ามขึ้นเลย
กลับเลยครับกลับเลยครับคุณไม่ต้องวิ่งไปต่อตรงนั้นคุณกลับเลย
อ๋อคุณซิมกลับไวมันก็เลยมีเวลา
คุณไม่ต้องเดินไปชนมันเลยครับคุณรีบกลับเลย
ว่าอยู่
สวยครับคุณนัทสวยครับ ขวาครับขวา
Subway Circle ตึ๊ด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 
ไม่ใช่ทางนั้น อ้อมเออครับคุณเกือบเลี้ยวแล้วเมื่อกี้เกือบเกือบเลี้ยวแล้วคุณนะ ขวาครับ ซ้ายครับซ้ายครับ เข้ารูเข้ารูครับเข้ารู ทางทางทางประตูประตูเฮ้ยทางซ้ายทางซ้าย
โอ้ยเกือบ
เกือบแล้วเมื่อกี้
ไหนครับ เมื่อกี้เมื่อผมผมไปทางซ้ายแล้วเมื่อกี้ไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
โอ้มันเร็วมากๆเลย อ๋อตรงนั้นต้องไปทางซ้ายโอเค
เมื่อกี้มันต้องไปทางขวาไหมครับคุณซิมผมไปทางซ้ายไม่เห็นมีอะไรเลยครับ
ผมไม่ทราบครับ
เซอร์เคิลตึ๊ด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 คุณคุณป้องก็เปิดเพลงซับเวย์นะครับ
เปิดไม่ได้ครับ
ตึ๊ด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 เออซิซึมิเอาเอาติดติดติดเอาติดแล้วครับ
ไม่ครับผมผมผมแค่วัดเชิงมันให้มันมาเลย ตัวเล่นรอดยังครับตัวเล่นรอดไหมครับ
ผมยังไม่เกิดครับ
ใช่ครับต้องรอคุณซิมตายครับ
ใช่ครับคุณต้องต้องรอคุณซับเวย์เซอร์เคิลเสร็จก่อนแล้ว เกือบผ่านแล้วเมื่อกี้คุณต้องเลี้ยวขวาครับถ้าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายมันไม่มีอะไรครับ
เดี๋ยวมันไปทางเดิมเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู
ลงตรงนี้ครับสวย ขวา
ขวาตรงนี้แหละ
ซ้าย
ตรงนี้ขวาตรงนี้เข้ารูเลี้ยวขวาครับ
ใช่เหรอครับซ้ายครับซ้ายครับซ้ายครับ
ซ้าย ซ้ายซ้ายอีกซ้ายอีกซ้ายอีก
ทำไมเอาซ้ายอีกตรงนี้แหละตรงนี้ตรงขวานี่ตรงนี้ผมตายแล้ว
ตรงนี้ยาก
เนี่ยตรงนี้แหละ
รอดรอดรอด
เอ้ย What the fuck
เมื่อกี้เกือบผ่านเมื่อกี้เกือบผ่านแล้ว
ผ่านเลยครับผ่านเลยครับ